ชูเกียรติ เนียมทอง ปัจจุบันก็อายุ 44 ปี เป็นช่างทำแหวนกลครับ ใครรู้จักแหวนกลบ้างครับในที่นี้ <laughs> หลายคนรู้จัก เคยเห็นหน้าตามันไหมครับว่าเป็นอย่างไร นะ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ หน้าตามันประมาณนี้ แต่ตัวจริงจะเล็กกว่านี้ แล้วก็ ใครประกอบได้ผมให้ครับ อยากลองไหม จนกว่าผมจะพูดจบผมให้เวลา เช็คได้ครับ <laughs> ก็ทำอาชีพทำแหวนมาประมาณ 30 กว่าปีแล้ว ครับ ก็เริ่มต้นทำตั้งแต่อายุ 12 ปีครับ ก็คนที่สอนงานให้ผมนะครับ ขอรูปภาพหน่อยนะครับ คนนี้ครับ คุณลุงสายันภูมิพักษ์ครับ หลายคนที่เป็นคนจันทร์อาจจะคุ้นหน้าบ้าง ก็หัดงานให้ผม สองอย่างนะครับที่ทำวันนี้ที่อยากจะให้คิดถึงว่าทำไม ผมทำงานได้ยาวขนาดนี้ 30 กว่าปี ผมไม่เคยเปลี่ยนอาชีพเลย ใช่ครับ ผมไม่เคยเปลี่ยนอาชีพเลย ตั้งแต่อายุ 12 จนกระทั่งปัจจุบันนี้ยังทำอาชีพนี้อยู่ อย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมทิ้งอาชีพนี้ไม่ได้ ก็คือตัวคนสอน นะครับ คนสอนเขาอาจจะไม่ได้มานั่งจ้ำจี้จ้ำไชสอนว่าผมต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ฟรีสไตล์มาก แต่สิ่งที่เขาค่อยๆสอนคือสอนให้ผมรู้จัก สิ่งที่จะทำก่อน ก็คืออาชีพ ว่าผมจะต้องทำอาชีพอะไรยังไง งานที่ต้องทำคืออะไร สองสอนให้ผมรู้จักวิธี ที่ผมจะทำงาน ซึ่งตรงนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรแล้วก็ มันท้าทายผมมาก เพราะว่าช่วงที่ผมมาอยู่เนี่ยมันก็เข้าช่วงวัยรุ่นพอดี แล้วก็ 2-3 ปีแรกถึง 4 ปีที่ผมนั่งทำงานวนอยู่ในลูปเดิม ตื่นเช้ามาโต๊ะทำงานกับที่นอนอยู่ ตรงกันข้ามเลย แล้วงานก็จะวนอยู่กับการฝึกใช้เครื่องมือทำงาน ตีดึงเจาะ คือทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับทักษะการทำงาน ก็จะชีวิตก็จะวนอยู่ ประมาณนั้น แต่ ที่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มชอบงาน ที่คุณลุงแกสอนเพราะอะไร ระหว่างที่เราเริ่มฝึกงานเรื่อยๆนะครับ ไอ้ความที่เรารู้สึกสนุกกับมันก็ค่อยๆเพิ่มเมื่อเราทำงานค่อยๆเป็น อย่างช่วงที่ผมฝึกงานอยู่แรกๆ ช่วงที่ฝึกใช้เครื่องมือที่ยังไม่รู้จักอะไรเลย ก็พอเริ่มใช้เครื่องมือเป็นบ้าง พอเริ่มทำนู่นทำนี่ได้บ้างนิดหน่อย ก็ค่อยๆแอบแก ทำงานที่ตัวเองรู้สึกว่าอยากจะทำ ก็ชอบเล่นกีตาร์ก็ลองทำปิกกีตาร์ให้เพื่อน พอเริ่มเชื่อมงานได้อะไรได้บ้าง ก็ค่อยๆ แล้วก็หลังจาก 4-5 ปีถัดขึ้นไป เริ่มทำงานเป็นบ้างละ คุณลุงแกก็ค่อยเริ่มปล่อยงานที่มันยากๆให้เราทำ แล้วก็ค่อยๆปล่อยให้เรามีอิสระในการทำงานมากขึ้นเรื่อยๆ ความสนุกมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อันนี้คือเขาสอนให้เรารู้จักที่จะทำอาชีพ และสอนให้เรารู้จักวิธีที่จะทำงาน แต่สิ่งที่สำคัญที่ช่วยหรือว่าดึงผมให้อยู่กับงาน ก็คือตัวของคุณลุงเอง สิ่งที่ได้มาจากตัวคุณลุงคือความรักที่เขามีกับอาชีพเขา นะเขาก็เป็นตระกูลช่างทำทองมาก่อนนานแล้ว แล้วก็อย่างหนึ่งที่คุณลุงแกไม่ได้พูด แต่สิ่งที่มันหนักกว่าคำพูดก็คือการกระทำของแกที่ทำให้เราเห็นว่า แกรักอาชีพของแกจริงๆ แกสอนงาน แกไม่ได้สอนให้เรามีทักษะว่าเราต้องทำงานเก่ง แกสอนให้เราทำงานได้ แกสอนให้เรามองว่างานแบบไหน สวย แกไม่ได้มานั่งบอกอันนี้ไม่สวยอันนั้นไม่สวย เวลาแกสอนเราทำงาน อ่ะเอาไปทำ พอเราทำมาปุ๊บ ถ้ามันยังไม่ได้อย่างที่แกต้องการ แกก็เรียกมาว่า ทำแบบนี้ แล้วก็ถูหรือแต่งรูปร่างให้มันสวย แล้วก็ให้เราดู แล้วก็ให้เรา memory จำไว้ว่า ทำแบบนี้งานสวย อันนี้คือวิธีที่คุณลุงแกค่อยๆที่จะสอนให้เรา แล้วเรารู้สึกว่าการที่แกสอนแบบนี้ เราไม่เบื่อ เราไม่เบื่อและเราเห็นความสวยของงานมันมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เวลาแกออกแบบงานใหม่ๆ แกก็จะเรียกเรามาดู ว่านี่ ทำแบบนี้ แบบนี้แบบนี้ คือ พยายามที่จะค่อยๆดึงเราเข้ามามีส่วนร่วมกับการคิดงาน การทำงานมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างรูปภาพนะครับ อันนี้เป็นแหวนปูแหวนปลาที่ถ้าคนนึกถึงแหวนกลก็จะ สองอย่างนี้ลอยมาก่อนเลย แต่ว่าปัจจุบันนี้เราก็มีการประยุกต์รูปแบบที่มันมากขึ้น มันหลากหลายขึ้นจากงานดั้งเดิม แต่ว่าก็ยังคงมีความเป็นแหวนกลที่อยู่ในนั้น เสน่ห์มันไม่หาย แต่มันเพิ่มรูปลักษณ์ลูกเล่น หรือว่ารูปแบบที่มันต่างไปจากเดิม ที่มันฉีกไปจากเดิม แล้วก็สิ่งที่เราคิดนะครับ ขอรูปถัดไปได้ไหมครับ ที่เป็นชื่ออันนี้เป็นขั้นตอนการทำ อย่างพวกนี้ครับ อันนี้ก็เป็นแหวนกลที่เราทำแค่ชิ้นเดียววงเดียวเฉพาะเจ้าของ เท่านั้น ไม่ต้องกลัวว่าจะมีซ้ำเพราะว่าผมทำอีกวงหนึ่งผมก็ทำไม่เหมือนเดิมแล้ว นะงาน handmade มันเป็นอารมณ์แบบนี้ที่ มันคือเสน่ห์ ที่เราได้รับต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น คนรุ่นเก่าทำให้เรารู้สึกว่าอาชีพที่เขา พยายามที่จะสอนเรา เขาทำให้เราเห็นว่ามันสวย มันมีค่า อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าการทำอาชีพ ทำแหวนกลเป็นช่างทำทองเนี่ย มันเป็นอาชีพที่คือตัวคุณลุงเขาทำให้เรารู้สึกว่าเขาภูมิใจในอาชีพที่เขาทำ พอเรารับช่วงต่อจากแกเนี่ยไอความรู้สึกอย่างนั้นเราถูกส่งต่อกลับมา อันนี้คือหนึ่งอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกว่าการทำงานของผมทำมาได้อายุยาวขนาดนี้มันรู้สึกว่าตัวผู้สอนเป็นปัจจัยที่สำคัญ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมยังทำงานมันได้นานๆแบบนี้แล้วไม่เคยรู้สึกเบื่อกับมัน ไม่เคยรู้สึกเบื่อกับมันเพราะว่า มันเป็นงานที่ทุกวันนี้ เราจับแต่ของที่มีค่าจับแต่ของสวยๆ เราทำงานออกมาเสร็จชิ้นชิ้นหนึ่งเราเห็น รอยยิ้มของเจ้าของแหวนเราเห็นคำชมของเจ้าของแหวน อันนี้มันเป็นอะไรที่มันมีค่ามากกว่าวัตถุที่เราได้ อันนี้คือกำไรที่ ลูกค้าเราเรียกว่าทิป ให้ทิปกับคนทำงาน คือทุกวัน ผมชอบที่จะ คิดงานใหม่ๆคือพยายามที่จะไม่ได้แข่งกับใครนะครับ คือเราแข่งกับตัวเอง คู่แข่งของเราอาชีพของเราคือตัวเอง คือทำยังไงก็ได้ที่เราจะทำงานที่มัน ยากขึ้นใหม่ขึ้น หรือ ทำงานอะไรก็ได้ที่มันสนุกขึ้น คือพยายามที่จะหาวิธีที่จะทำให้เรารู้สึกว่างานมันไม่น่าเบื่อแล้วปัจจุบันที่ทำงานอยู่นะครับ เรา เปิดไม่ได้เปิดเป็นร้าน คือเป้าหมายแรกเลยนะครับหลังจากที่คุณลุงแกเสียชีวิตแล้วเนี่ยพอมาเริ่มทำงานเองเนี่ย ผมไม่ได้ใช้คำว่าร้านผมใช้คำว่าบ้าน ทำไมใช้คำนี้เพราะว่า เดิมทีเลยเราอยากให้คนที่มาดูงาน มาดูแหวน ไม่ได้มาร้านจิวเวลรี่ แต่มาบ้าน มาบ้านเพื่อน มาที่ที่เขารู้สึกว่า มันไม่ใช่เป็นร้านขาย ให้เขามาเสพบรรยากาศด้วยขอดูห้องทำงานนะครับ สีมันก็จะแจ๋นๆหน่อยนะครับอันนี้บรรยากาศ ในห้องทำงานก็ทำงานคนเดียวครับ ทำงานอยู่คนเดียวในห้องนี้ ก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่ก็ฝังตัวอยู่ในนี้ซะส่วนใหญ่จะกลับบ้านดึกมากครับบางทีก็อาจจะไม่กลับเลย <laughs> บ้านกับที่ทำงานไกลกันมากเดินไม่กี่ก้าวครับ ก็อันนี้คือที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้คนมาแล้ว มาเสพวิถีชีวิตของคนที่นี่ เพราะคนจันทร์กับอาชีพเนี้ยมันคู่กันอยู่แล้ว แล้วร้านที่ทำแบบเนี้ย เขาไม่ค่อยโอเพนไม่ค่อยเปิดให้เราที่จะเข้าไปถึงโต๊ะทำงาน ไม่ได้มีโอกาสที่จะมานั่งหยิบเครื่องมือเครื่องไม้ที่จะนั่งโต๊ะ แต่ที่บ้าน เราฟรีสไตล์ ก็คือเป้าหมายทุกวันนี้ครับ ตอนที่อย่างเช่นเวลาทำงานแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นน่ะ สิ่งหนึ่งที่คิดไว้ในใจเลยว่า เราไม่อยากให้ลูกค้าแค่เดินมาสั่งงาน แล้วก็กลับไปแล้วก็รอรับงาน แต่สิ่ง ที่เราอยากให้ลูกค้าได้มากกว่านั้นคือ สตอรี่ ของงาน ที่เขาสั่ง ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง นะลูกค้าสามารถที่จะ เราจะมีช็อตสวยๆที่เรารู้สึกว่า เวลาเรามองภาพที่มันทำงานแล้วมันสวยๆเราก็จะถ่ายรูปไว้ แล้วก็จะส่งให้ลูกค้าเจ้าของแหวนดูไปเรื่อยๆเสพงานไปเรื่อยๆ จนกระทั่งงานมันจบ สิ่งที่อย่างที่บอกครับสิ่งที่ได้กลับมามัน ลูกค้ารู้สึกว่างานชิ้นหนึ่งมันมีคุณค่ามากกว่า ตัวสินค้า สิ่งที่เขาได้คือความผูกพันกันระหว่างชิ้นงานกับเจ้าตัวแล้วก็กับคนทำทุกวันนี้ ลูกค้าหลายคน คือเป็นเพื่อนกันหมด แทบจะสนิทกันโดยอัตโนมัติก็เพราะว่าแหวน บางคนก็มาจาก1วง2วง3วงจนกระทั่งบางทีเคยเข้ามาก็เป็นครอบครัวเลยก็มี ทยอยมาสั่งกันทีละชุด ก็ อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับก็สิ่งหนึ่งที่อยากให้ซึมซับนะครับก็คิดว่าคงคล้ายๆอาจารย์แอร์ครับว่าการที่คนเราจะทำอาชีพหนึ่งนะครับ แล้วอยู่กับมันนานๆมันไม่ง่าย อยู่กับมันนานๆมันไม่ง่าย เราคิดถึงว่าแต่ละคนหลายคนอาจจะมีหลายอาชีพที่เปลี่ยนมาแล้วแต่สำหรับผมผมมีแค่อาชีพเดียว สิ่งที่ยึดตัวผมไว้กับงาน นะครับ มันมีช่วงที่ คือการทำงานแบบนี้มันไม่ใช่ไม่มีปัญหาเลย ปัญหาหลักๆก็คือสภาพเศรษฐกิจ ที่มันขึ้นขึ้นลงลง แล้วมันก็เคยมีช่วงที่มัน ดิ่งที่สุด หลายๆรอบ แต่คำพูดหนึ่งที่คุณลุงสายันพูดกับผม เขาพูดบอกว่าบอกมึงทำไปเถอะอาชีพเนี้ยไม่อด อันนี้คือคำพูดที่ฝังใจผมมาก ทำไม คำพูดนี้มันฝังใจผม พอฟังคำนี้เสร็จ ผมคิดว่าทำไมเขาพูดแบบนี้ได้ ตอนที่เขาพูดกับผมอายุเขาอยู่ประมาณ70กว่าๆแล้วช่วงปลายๆชีวิตเขาละ ผมก็นั่งประมวลว่า เขาทำอาชีพนี้มาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งเขามาพูดกับผมแบบเนี้ย ผมไม่เคยเห็นเขาอดเลยสักวันนึง กับข้าวดีๆอาหารดีๆทั้งนั้น แล้วเขาอยู่กับงานที่เขารักเขาทุกวันเลย ตื่นเช้ามาเขานั่งโต๊ะทำงาน มีความสุขเพลิดเพลิน ชีวิตผมทุกวันนี้ก็ เหมือนแกเป๊ะเลย ก็จริงๆแล้วความรู้สึกที่เรามีกับอาชีพนะครับ คือเรารู้สึกว่าคนรุ่นเก่า คนรุ่นก่อนๆเขาเห็นคุณค่าอาชีพที่เขาทำมาก เขามองว่ามันเป็นอะไรที่มันคือชีวิตเขาเลย แล้วผมจังหวะดีว่ามาเจอคนที่มีความคิดแบบนี้แล้วเขาพยายามที่จะส่งต่อ เขาไม่ได้สอนอะไรที่ทำให้ผมเก่งหรืออะไรเลย แต่เขาสอนให้ผมรู้ว่าการรักอาชีพหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วทำยังไง ก็อันนี้ก็คือความรักที่ส่วนหนึ่งนะครับที่ พูดออกมาจากความรู้สึกที่เรามีต่ออาชีพหนึ่งที่เราทำมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็อยากให้หลายๆคนนะครับเชื่อว่าหลายๆคนอยากให้มองสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ครับ มองดูว่าตรงไหน ที่มันมีค่าสำหรับเรา เก็บมันไว้แล้วส่งความมีค่าเนี้ยให้กับ คนรุ่นต่อๆไป นะครับก็อยากจะแบ่งปันก็เป็นในอารมณ์ของ feeling นะ <laughs> ความรู้สึกก็คือไม่ได้มีวิชาการอะไรมากแต่ว่าก็คือ อยากจะมา แบ่งปันความรู้สึกความรักกับสิ่งที่เราทำแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนถ้ากลับไป ก็อาจจะมองสิ่งที่ตัวเองกำลังทำแล้วก็ คิดว่าถ้ารักมันมากขึ้น ก็เชื่อว่าความสุขที่เราแต่ละคนมีมันก็จะมากขึ้นตามความรักที่เรามีครับ ขอบคุณครับ